ความจริงเป็นแบบนี้ ชาวเน็ตโผแจง คลิปพลอยภัทรากรกับบีเกิลคล้ายสุนัขของเวียร์ จากประเด็นร้อนพลอยภัทรากรถูกโยงเข้าไปเกี่ยว หลังอดีตคู่รักเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีเลิกกันไป และถึงแม้ว่าสาวพลอยจะออกมายืนยันแล้วว่า ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตนสนิทกับทุกคนเท่ากันไม่ใช่เฉพาะพี่เวียร์และภาพที่หลายคนคิดว่าไปด้วยกัน ที่จริงก็อยู่กันหลายคน ยืนยันว่าไม่ใช่มือที่3อย่างข่าวเม้าท์ตอนนี้ของเธอก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษค่ะ นั่นก็คือคลิปที่เธอนอนเล่นกับสุนัขบีเกิล2ตัว หลายๆคนก็สงสัยว่านั่นใช่บีเกิลของหนุ่มเวียร์หรือเปล่า จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เข้าใจกันในมุมของตัวเองต่างๆนานา จนกระทั่งมีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งออกมาดึงสติชาวเน็ตที่สงสัยว่าพี่พลอยเลี้ยงหมาพันธุ์เดียวกับพี่เวียเลยค่ะ น่ารัก ซึ่งก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาตอบกลับว่า ใครๆก็เลี้ยงได้นะคะอ๋อแล้วหมาบีเกิลไม่ใช่หมาพลอยค่ะ หมาเพื่อนค่ะ เพื่อนชื่อโมนิก้า นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นว่า หมาเพื่อนพลอยที่ชื่อโมมิ และเพื่อนเขาเป็นคนถ่ายทุกรูป เพื่อนเขาออกมาบอกแล้ว หมาพันธุ์นี้ก็ไม่ได้มีตัวเดียวในโลกหรือเปล่า ใจเย็นๆเด้อ ไปทำงานถ่ายหนังใครมันจะพาหมาไปออส บ้าบอ ชาวเน็ตนี่ก็เนอะ โยงไปเรื่อย รอพี่เวียออกมาพูดก่อน เขาอาจจะเลิกกันเป็นเรื่องของคนสองคนก็ได้ ใจเย็นๆกันก่อน ไม่ใช่หมาเวีย หมาเวียไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย